สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนคลับครูเต้ยไปต่อกันเลยนะคะคำต่อมาค่ะคำนี้ computer computer ลงเสียงหนักตรงคำว่า pu นะฮะ computer ก็คือคอมพิวเตอร์ไม่มีอะไรยากนะฮะ มาคำแรกก็ง่ายอย่างนี้โอเคเลย ต่อไปค่ะคำนี้ค่ะ concentrate ลงเสียงหนักตัวหน้านะฮะ concentrate อีกรอบค่ะ concentrate concentrate เป็น verb ก็คือ focus นะครูชอบจำว่า focus หรือเป็นการมุ่งเน้นมุ่งเน้นให้ความสำคัญทำให้มันเข้มข้นอย่างเงี้ยใช่ไหม concentrate concentrate เวลา the face ไงพี่บีชอบบอกว่า concentrate นะน้องนะ concentrate นะน้องนะ ส่วนพี่ลูกเกดก็แบบ strong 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 โอเคไหมดังนั้นจึงมีคำนามของมันนะฮะ เวลาเป็นคำนามลงท้ายด้วย tion เนี่ยจะลงเสียงหนักตัวหน้านะ concentration concentration ก็คือการโฟกัสการมุ่งเน้นให้ความสำคัญอย่างเงี้ย concentration ต่อไปค่ะคำว่า concept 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 ก็คือความคิดความคิดรวบยอดคอนเซปต์ของเรานั่นเอง ต่อไปค่ะคำว่า concern นะฮะ concern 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 ก็แปลว่าความกังวลนะความกังวล หรือเป็น verb แปลว่ากังวลก็ได้ กังวลก็ได้ หรือบางทีนะฮะบางทีเราอาจจะไปเจอที่แปลว่าเกี่ยวข้องก็ได้นะฮะเกี่ยวข้องก็ได้นะ concern นะเกี่ยวข้องดูเนาะต่อไปในระดับ B2 นะฮะ concern ก็จะแปลว่า worried รู้สึกกังวล นี่รู้สึกกังวลนะจ๊ะ โอเคไหมต่อไปค่ะวิถ้าไม่ได้กรีดใส่นะฮะ concert ก็คือ concert อันไหนง่ายครูก็จะอ่านแบบแล้วก็แปลคำข้ามไปนะจ๊ะที่อยากจะคำต่อไปอุ้ยตายแล้วคำนี้มันมาคู่กันจะหญิงจ๋าเห็นไหมฮะคำว่า conclude conclude แปลว่าสรุป อันนี้แบบบังคับจำเลยนะจ๊ะ ต้องได้นะคะ conclude conclude พอแปลเป็นการสรุปก็คือคำต่อมาค่ะ conclusion conclusion ก็แปลว่าเป็นคำนามของมันค่ะ การสรุป ดังนั้นเวลาที่เราเขียนใช่ไหมฮะตามลำดับมันก็จะมีแบบ transitional words เนาะคือคำว่า in conclusion ก็จะเขียนในตอนจบที่แบบจะสรุปแล้วนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ condition condition แปลว่าเงื่อนไข เงื่อนไขนะฮะ เงื่อนไขหรือแปลว่าสภาพก็ได้ นี่นะที่แบบเงื่อนไขสภาพนะฮะ นี่คือตัวที่แบบออกเจอบ่อยๆ ในระดับ A2 นะจ๊ะ ต่อไปจ้าคำว่า conduct นะฮะ เป็นได้ทั้งนามและ verb นะฮะconduct เป็น verb conduct เป็นนาม ก็คือโอ้มันก็แปลด้วยหลายอย่างนะเอาที่แบบที่เจอบ่อยๆในระดับนี้นะ conduct แปลเป็น verb แปลว่าประพฤติ ประพฤติปฏิบัติตามทำตามอะไรเงี้ย ดังนั้นคำว่า conduct ถ้าเป็นนามก็คือความประพฤติ ความประพฤตินะคะ เนาะ conduct เนี่ยนะครับ conduct เป็น verb ก็แปลว่าทำชอบใช้กับพวกเกี่ยวกับงานวิจัยนะฮะการทดลองวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยคำต่อไปนะฮะ conference conference คำนี้มันจะไม่ conference มันจะแบบรวบมันจะลดพยางค์ไปนะconference conference conference ก็คือการประชุม การประชุม อันนี้ต้องได้อยู่นะ video conference อย่างเงี้ย ต่อไปค่ะคำว่า confidence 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 คือความมั่นใจ โอเคไหม เพราะนั้นจึงเกิด adjective ต่อมาคือ confident ต่างกันแค่ลงเสียงถึตรงท้ายนะฮะ confident confident ก็จะแปลว่ามั่นใจ อันนี้เป็น adjective ขยายว่าเขาเนี่ยมีความมั่นใจ self confidence อย่างเงี้ยมีความมั่นใจในตัวเอง ต่อไปก็เราพูดทับศัพท์เลยเนาะ confirm ก็คือ ยืนยันนะ CF ไงฮะเออ C CF no CC เวลาแบบบางคนแบบว่าสั่งเสื้อผ้าออนไลน์นะฮะ ต่อไปค่ะคำว่าถ้าเกิดเป็น verb ก็จะลงเสียงหนักที่ตัวท้ายนะคำนี้ conflict นะ ถ้าเป็นคำนามก็เป็น conflict ก็แปลว่าขัดแย้ง ไปแปลเอาเวลาอยู่ในประโยคก็ไปบิดเอานะ เป็นนามเป็น verb อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ต่อไปคำว่า confuse confuse แปลว่าทำให้สับสนนะฮะทุกคนค่ะทำให้สับสนมันไม่ได้แปลว่าสับสนเฉยๆนะ มันจะมีประธานกับกรรม A confuse B A confuse B ก็คือ A ทำให้ B สับสนนะฮะ จึงเติม ed แปลว่ารู้สึก สับสนนะฮะ confused ถ้าเกิด confusing ก็คือน่าสับสน ก็เกิดจาก verb confuse เมื่อกี้ ต่อไปค่ะคำว่าconnect คำนี้เราก็เกือบใช้ทับศัพท์แล้วนะฮะ connect ก็แปลว่าเชื่อมโยง เชื่อมโยง เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ย มันก็แปลเหมือนเหมือนกันละค่ะสามตัวเนี้ย connected เป็น adjective ที่เชื่อมโยง connection เราไทยทับศัพท์เลยคำนี้นะการเชื่อมโยงกัน ต่อไปค่ะคำว่า conscious นะฮะ conscious ก็แปลว่าแบบรู้ตัวนะรู้ตัว ต่อไปค่ะคำว่า consequence consequence ก็คือลำดับผลลัพธ์อ่ะผลแปลว่าไม่ใช่ลำดับแปลว่าผลลัพธ์นะผลลัพธ์ผลที่เกิดขึ้นตามมานะฮะต่อไปค่ะ conservative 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 เนี่ยก็อาจจะเป็น adjective แปลว่าแบบอนุรักษ์พวกแบบอนุรักษ์นิยม ก็คือแบบไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ยังติดยึดติดยึด <laughs> ติดยึด ติดยึดนะฮะอะไรเก่าๆอยู่ หรือพวกหัวโบราณก็ได้เป็นนามหัวโบราณ เป็นคนที่แบบไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะคำนี้ค่ะ consider คำนี้แบบโคตรบังคับจำเลยนะฮะ consider แปลว่าพิจารณาค่ะคำนี้บังคับจริงๆเลย ต้องได้นะ consider พอเป็นคำนามนะฮะลงท้ายด้วย tion สังเกตนะ เราเจอหลายตัวและลงท้ายด้วย tion เป็นคำนาม เพราะฉะนั้นคำว่า consideration consideration ก็แปลว่าการพิจารณาโอเคไหมต่อไปค่ะ consist consist ก็แปลว่าประกอบไปด้วยนะ consist consist ประกอบไปด้วยเนาะพอเรามาเจอ adjective นะฮะ consistent นะฮะ consistent ก็แปลว่ายังทำแบบต่อเนื่องทำต่อไปอย่างเงี้ย consistent แบบมันต่อเนื่องตลอดไม่หยุดนะคะ ก็คำนี้ก็คล้ายๆกันค่ะคำว่า constant constant ก็คือเป็นสิ่งที่ยังคงที่ตลอดไม่สะดุด constant เติม ly ไปเป็น adverb นะ constantly ต่อไปคำว่า construct construct รากศัพท์ struct เนี่ยแปลว่าสร้างท่านผู้ชม รากศัพท์ struct แปลว่าสร้าง con คือ together เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสร้างด้วยกันจึงแปลว่าก่อสร้าง เป็น verb คือ build up ก่อสร้างนั่นเองนะคะbuild up ก่อสร้างสร้างขึ้นมา จึงเกิดคำนามของมันคือคำว่า construction เห็นไหมลงท้ายด้วย tion เป็นคำนามนะคะ construction construction ก็คือการก่อสร้างคำนามแปลว่าการนะ adjective แปลว่าซึ่ง ที่ซึ่งอะไรประมาณอย่างนั้นเนาะต่อไปค่ะ consume consume แปลว่าบริโภคนะฮะอาจจะทั้งกินทั้งใช้ได้นะฮะ ไม่ใช่ dex อย่างเดียวท่านผู้ชมคะดังนั้นผู้บริโภคลงท้ายด้วย er consumer ก็แปลว่าผู้บริโภคเป็นคน เห็นไหมเป็นนามเนาะ consumer consumer ต่อไปนะฮะคำว่า contact no อันนี้เป็น verb ถ้าเป็น verb ก็แปลว่าติดต่อนะติดต่อถ้าเป็นคำนามก็คือการติดต่อ การติดต่อสัมผัส การติดต่อการสัมผัสเนี่ยนะฮะคำว่า contact นะฮะต่อไปคำว่า contain contain ก็จะแปลว่าประกอบไปด้วย ประกอบไปด้วยนะ contain นี่ก็จะเจอบ่อยเนาะดังนั้นอพอประกอบเอาอะไรใส่ลงไปก็จะเกิดคำว่า container นะ container คือภาชนะที่ใส่นั่นเอง ภาชนะ container ที่ใส่บรรจุลงไปนะ container เนาะต่อไปค่ะวิคำนี้เลิศมากเนาะคำว่า contemporary ปกติคำว่า temporary แปลว่าชั่วคราวนะถ้าเราตัด con ออก แต่ถ้าใส่ con ลงไปก็จะเป็น contemporary contemporary ก็จะแปลว่า modern ล้ำแปลว่าอะไรทันสมัย ทันสมัย ร่วมสมัย มันยังแบบไม่โบราณเธอ บางทีมันอาจจะเป็นของเก่าเสื้อผงเสื้อผ้า แต่มันยังแบบว่า contemporary คือยังร่วมสมัย มันยังทันสมัยอยู่นะคะ ต่อไปค่ะคำว่า content นะฮะคำว่า content อันนี้ก็จะแปลว่าสาระเนื้อหาสาระสารบัญอะไรประมาณอย่างนี้ครูเอารวมๆเลยนะ ที่เจอบ่อยนะจ๊ะ ต่อไปค่ะคำว่าcontest นะ contest contest ถ้าเป็น verb นะ แต่ถ้าเป็นนามก็จะเป็น contest ก็คือการแข่งขันแข่งขันนั่นเองคำนามบางทีเราก็ใส่การไปเนาะต่อไปค่ะคำว่า context ถูกไหมนะ context sorry context context ก็คือข้อความแบบบริบทแวดล้อมอะไรเงี้ยบริบทนะเออสิ่งที่แวดล้อมนะ context นะคำต่อมานะฮะ ก็จะเจอในภูมิศาสตร์นะฮะ ก็คือคำว่า continent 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 แปลว่าทวีปค่ะ เช่นเราอยู่ในทวีปเอเชียถูกไหมคำนี้นะ มันลงเสียงหนักตัวที่สองนะ continue นะ continue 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 แปลว่าต่อเนื่องค่ะ จึงเกิดคำว่าลงท้ายด้วย ous จะเป็น adjective นะ จะเจอบ่อยเหมือนกันในเอกสารชุดนี้นะ continuous นะ continuous continuous ก็คือซึ่งต่อเนื่อง ต่อไปทุกคนอย่าสับสนนะ อันนี้มันมีตัว r นะฮะ มีตัว r นะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอันนี้ออกเสียงถ้าเป็น verb ลงเสียงหนักตัวท้าย contract ถ้าเป็น verb ถ้าเป็นนาม contract แปลว่าติดต่อ street ตัวหน้าไม่ใช่ติดต่อสัญญา ถ้าเป็นนามจะแปลว่าสัญญานะ contract ถ้าเป็น verb ก็จะแปลว่าติดต่อเอาแปลว่าเป็นโรคก็ได้ เป็นโรคนะ แปลว่าเป็นโรค หรือแปลว่าย่อ ย่อ ต่อไปค่ะ noun verb noun หน้า verb หลังนะฮะ contrast กับ contrast ก็แปลว่าขัดแย้ง ถ้าเป็นนามคือความขัดแย้ง การขัดแย้งนะคะ ต่อไปค่ะ contribute นะ contribute ก็จะแปลว่าโอ้ ส่งเสริม ช่วยนะฮะบริจาคก็ยังได้เลยนะจึงเกิดคำนามของมันนะฮะคำว่า contribution contribution ต่อไปค่ะคำว่าควบคุมก็คือ control นะเป็นได้ทั้ง noun และ verb อันนี้ง่ายครูข้ามเนาะ control เราน่าจะรู้อยู่แล้ว ต่อไปค่ะ convenient นะ convenient แปลว่าสะดวกค่ะ นี่แปลว่าสะดวก เช่นแบบเรามีพวกเซเว่นนี่ฮะ convenience store convenience shop เนี่ย ต่อไปค่ะ อย่าสับสนนะ conversation ก็แปลว่าบทการสนทนาเนาะ การสนทนา conversation ต่อไปค่ะ convert convert ก็แปลว่าเปลี่ยนค่ะ change คำนี้เราเวลาแปลงไฟล์มันก็จะมีเป็น convert to PDF convert to MP4 อะไรอย่างเงี้ย ต่อไปค่ะ convince วิคำนี้เลิศมากเจอเนี่ยก็สอบบ่อยมากนะคะ convince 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 ก็จะแปลว่าโน้มน้าวใจค่ะ โน้มน้าวใจ เออ พอเราเจอ convinced เติม d dog นะฮะ ก็จะแปลว่าcertain มั่นใจนะ แต่ถ้าอ่ะให้อีกตัวหนึ่ง ถ้าเราไปเจอคำว่า convincing อันนี้ก็แปลแบบมันน่าเชื่อถือมาก มันดูโน้มน้าวใจเก่งมากนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า cook เป็น verb แปลว่าทำกับข้าวนะฮะ เป็นคำนามก็ได้แปลว่าคนทำอาหารกุ๊กเนี่ยเธอ หนูอย่าไปบอกว่า I want to be a cooker นะฮะ ถ้าหนูไปบอกหนูเป็น cooker หนูกรี๊ดนะฮะ เพราะว่า cooker เป็นศัพท์ในอังกฤษนะลูก ที่ชอบใช้อังกฤษคือคำว่า stove อีพวกเตาไฟฟ้าเตาแก๊สนะ stove หรือบางทีอาจจะไปเจอคำว่า range อย่างเงี้ยก็ได้นะ อย่าไปบอกว่า I want to be a cooker ไม่ได้เลยนะจะยิ่งจ่าเดี๋ยวเธอจะตายแล้วคนเอาหม้อมาตั้งหน้าหนูไม่ได้ลูกต่อไปค่ะคำว่า cooking ก็คือการทำอาหารง่ายๆนะไม่มีอะไร ต่อไปค่ะ cool cool ก็เป็น verb ก็ได้เป็นนามก็ได้นะฮะ cool ก็แปลว่าโอ้โห เย็น เยี่ยมอ่ะเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันเย็นก็ได้ เออ ต่อไปค่ะ copy คำว่า copy ก็ไม่มีอะไรยากนะ ตรงตัวเลย copy นั่นแหละเนาะ ต่อไปค่ะคำว่า core core ก็แปลว่าใจกลางแก่นกลางสำคัญนะ ใจกลางแก่นกลางสำคัญอะไรประมาณอย่างนี้ core เนาะ ต่อไปค่ะ corner corner คือมุมค่ะ มุม corner ต่อไปท่านผู้ชมขาคำว่าอะไร corporate corporate รากศัพท์ corp แปลว่า body ค่ะ รากศัพท์ corp แปลว่า body ดังนั้นอะไรที่มันเป็น corporate ก็จะแปลว่าแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นบริษัทใหญ่ ซึ่งเกี่ยวกับบริษัทใหญ่เป็นบริษัทอะไรเงี้ยนะฮะ corporate ต่อไปค่ะ correct correct คำนี้นะฮะท่านผู้ชมขาเป็น verb แปลว่าแก้ไขค่ะ ถ้าเอามาเป็น adjective กันแปลว่าถูกต้อง Adjective แปลว่าถูกต้องเป็น verb แปลว่าแก้ไข เพราะฉะนั้น to correct นะ แก้ไขได้เนาะ ต่อไปค่ะ correct correctly correctly ก็จะแปลว่า ซึ่งถูกต้องอะไรประมาณอย่างนั้นนะจ๊ะ cost ก็จะแปลว่าต้นทุนนะฮะ หรือเป็น verb แปลว่าคิดมีราคาอะไรอย่างเงี้ย cost how much does it cost อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ต่อไปค่ะ costume ก็คือชุดต่างๆ costume ต่อไปค่ะ cottage cottage age จะออกเสียงเป็น h นะฮะ cottage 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 ก็แปลว่ากระท่อม ต่อไปค่ะ cotton cotton ก็คือสำลี could ก็แปลว่าสามารถไม่มีอะไรยาก ต่อมาจ้าอย่าหยุดค่ะคำแรกนะฮะ council council ก็คือพวกสภาพวกคณะกรรมการคณะอะไรต่างๆนะ council council ต่อไปค่ะ count count เป็น verb แปลว่านับนะฮะ1 2 3 4 1 2 3 ส่วนถ้าเป็นคำนามก็แปลว่าการนับไม่มีอะไรยากนะคำนี้ค่ะ country ก็จะแปลว่าประเทศ หรือบางทีก็จะแปลว่าพวกชนบทอะไรต่างต่างจังหวัดออกไปนะ country country นะต่อไปค่ะ countryside ก็แปลว่าบริเวณที่เป็นชนบทนะ ทุกคนขาคำนี้อย่าสับสนนะฮะ อันนี้ country อันนี้ county นะ county county อันนี้แปลว่าเขตการปกครองค่ะ พวกเขตการปกครองต่างๆ นะ county county ต่อไปค่ะ couple คู่รักค่ะอุ๊ยทุกคนมีกันหรือยังนะฮะ couple couple แปลว่าคู่รักคำต่อไปค่ะเจอบ่อยมากเจ้าหมาโง่นะ courage แปลว่าความกล้าค่ะ courage ออกเสียงว่า courage นะฮะ แปลว่าความกล้า ต่อไปค่ะ course ก็แปลได้หลายอย่างนะ course ก็คือ course เรียนนะคะ หรือจะเป็นแบบมื้อการเสิร์ฟอาหารลำดับการเสิร์ฟอาหาร course อะไรต่างๆแล้วแต่ที่แบบเจอบ่อยมากที่สุดก็แปลว่าวิชาเรียนนะ course อะไรต่างๆ ต่อไปค่ะคำว่า court นะ court ก็คือศาลที่เจอบ่อยในระดับ B1 เนาะ ต่อไปค่ะคำนี้ไม่ cousin นะฮะคำนี้สำหรับ cousin cousin ก็คือลูกพี่ลูกน้อง ลูกพี่ลูกน้อง ลูกป้าลูกอาเขาเรียกลูกพี่ลูกน้องนะฮะ cousin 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 ต่อไปค่ะ cover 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 ก็จะเป็น verb แปลว่าปกปิด ถ้าเป็นนามก็แปลว่าปกการปกปิดอะไรเงี้ยเนาะจะมีคำว่า covered นะแปลว่าซึ่งมันแบบปกปิดไว้นะจ๊ะ ต่อไปค่ะคำว่า cow ก็คือวัวของเราถ้าไม่ได้ร้องไห้นะเรียนตั้งแต่เด็กแล้วนะเจ๊หญิงจ๋าต่อไปค่ะ crash ก็แปลว่าชนการประทะอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะชนประทะ ต่อไป crazy แปลว่าบ้าคลั่งอันนี้ง่าย cream ก็ง่ายเนาะ create แปลว่าสร้าง เป็น verb คือ create พอเป็นนามก็เป็น creation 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 ก็แปลว่า การสร้างสรรค์การสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ก็จะเป็นคนที่ creative creative นะฮะคำนี้ creative ก็จะแปลว่ามีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเซตเดียวกันนะฮะเซตเดียวกันนะเออ ต่อไปค่ะ creature ไม่ creator นะสมัยก่อนครูเคยออกเสียงว่า creator จริงๆมันออกเสียงว่า creature creature ก็คือสัตว์โลกนั่นเองที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา creature creature ต่อไปเลยนะฮะคำว่า credit credit ก็แปลว่า credit นะฮะการเชื่อถือเชื่อถืออะไรเงี้ย credit ต่อไปฮะคำนี้มี crew นะฮะออกเสียงว่า crew crew ก็แปลว่าลูกเรือต่างๆ อาจจะเป็นลูกเรือบนรถไฟเครื่องบิน crew นะ ต่อไปค่ะ crime crime ตัวนี้แปลว่าอาชญากรรมเป็นคำนามนะฮะ อาชญากรรมคือการก่ออาชญากรรมเนี่ยอาชญากรรม แต่ถ้าเกิดคำว่า criminal คำนี้เป็นคนนะเธอนะหรือแปลเป็น adjective ก็ได้แปลว่าอาชญากรหรือเกี่ยวกับอาชญากรรมนะ criminal criminal คำต่อไปเธอคำว่า crisis นะ crisis คือวิกฤตค่ะ วิกฤตก็คือปัญหานั่นเองวิตาละคำนี้เลิศมากนะฮะ มันเป็นคำนามเนาะ มันก็จะมีพหูพจน์คือคำนี้นะฮะ มันออกเสียงว่า criterion criterion นะดูนะ criterion นะ criterion นะ stress ตรง tree ค่ะนะหนึ่งสองสาม criterion แต่ถ้าเป็นพหูพจน์ criteria นะ criteria criteria ก็จะแปลว่าเกณฑ์นะแปลว่าเกณฑ์การตัดสินเกณฑ์การประเมินอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ต่อไปค่ะอุ้ยตายละ มันด้วยกันเลยนะ EJ 4ตัวเนี้ยนะอ่ะเดี๋ยวครูให้เป็นกอเลยกัน critic critic เป็นคนแปลว่านักวิจารณ์นะฮะ นักวิจารณ์นะ นักวิจารณ์ critic เป็นคนนะหญิงจ๋า critic ชอบ criticize นะฮะ critic ชอบ criticize เป็น verb ค่ะ แปลว่าวิจารณ์ นี่ไปดูเอาเองนะ <laughs> critic ชอบ criticize ได้นะ ได้ก็จะเป็นคำนามของมันนะ criticisms นะ criticisms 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 นะ critic ชอบ criticize ได้ criticisms จนมัน critical อุ๊ยมัน sorry อุ๊ยมัน critical critical นะคำนี้นะฮะท่านผู้ชม critical แปลว่าเชิงวิจารณ์เนาะแปลว่าเชิงอุ๊ยคำนี้แปลได้เยอะมากที่เคยออกข้อสอบนะ เชิงวิกฤต เชิงวิจารณ์ หรือแปลว่าสำคัญก็ได้นะคะ เชิงวิกฤต เชิงวิจารณ์สำคัญเนาะแต่อันนี้มันอยู่ในตระกูล criticize วิจารณ์เนาะ critic แปลว่านักวิจารณ์ criticize วิจารณ์ criticisms ก็คือการวิจารณ์ critical ก็จะแปลว่าเกี่ยวกับการวิจารณ์นะ เต็มตัว 1 2 3 critic ชอบ criticize ได้ criticisms วิมัน critical critic ชอบ criticize ได้ criticism วิมัน critical นะคะโอเคเนาะต่อไปค่ะคำว่า crop นะ crop ตัวนี้ก็อาจจะแปลว่า ก็ถ้าความหมายที่เจอก็จะแปลว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรอย่างนี้ที่เก็บเกี่ยวมา crop นะฮะต่อไปค่ะ cross ก็จะแปลว่า กากากบาทเนาะเขียนว่ากากบาท กากบาทกัน cross กันอย่างเงี้ย cross กากบาทเนาะ ต่อไปค่ะคำว่า crowd crowd ถ้ามีตัว d อย่างเงี้ยแปลว่าผู้คนค่ะ ผู้คน ฝูงชนเยอะแยะทั้งหมดนะ ดังนั้นเวลามันเป็น adjective เติม ed ไปก็จะเป็นคำว่า crowded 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 ก็จะแปลว่า แออัดคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย crowded crowded ต่อไปอุ้ยคำนี้เลิศค่ะ crucial crucial คือสำคัญจำเป็น crucial สำคัญจำเป็นนะฮะ pause เอาไว้นะท่านผู้ชมจดแล้วก็ดูดูวันละนิดดูจิตแจ่มใส ต่อมาค่ะ cruel นะฮะนึกถึงครูแอวใจร้าย โหดร้ายจริงๆ cruel ถึงยิงพยองนะ cruel ต่อไปค่ะ cry ร้องไห้ค่ะ อันนี้น้องง่ายๆไม่ต้องเขียนแล้วกัน cultural ก็ตัวนี้เกี่ยวข้องกัน cultural cultural แปลว่าเกี่ยวกับวัฒนธรรม เพราะมาจากคำนี้ค่ะ culture วัฒนธรรมเป็นศัพท์ที่แบบ ต้องรู้นะฮะ เป็นศัพท์ easy มาก ต่อไปค่ะ cup ก็คือถ้วยไอ้เป็นแก้ว แก้วกาแฟต่างๆ cup นะ แต่ถ้าทุกคนเจอคำว่า cupboard นะ cupboard ก็จะแปลว่าตู้เก็บของ เช่นแบบมีคำว่า kitchen cupboard ก็แปลว่าตู้ที่แบบเอาไว้เก็บของในครัวอย่างเงี้ยนะ แบบที่มันติดกับซิงค์น้ำอ่ะเนาะ ต่อไปค่ะคำว่า cure cure แปลว่ารักษา ต่อไปค่ะ curry คือแบบเป็น curl curl เป็น run run อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราเจอคำว่าคำนี้นะฮะcurrency นะคำนี้เนาะ currency แปลว่า สกุลเงิน พวกสกุลเงินระบบการเงินต่างๆ currency นะ ต่อไปค่ะคำนี้ current ถ้าเป็น adjective ก็จะแปลว่าปัจจุบัน แต่ถ้าเป็นนามก็จะแปลว่ากระแส กระแสน้ำ กระแสไฟฟ้าเนี่ย current currently จึงแปลว่า at present time คือ now ค่ะ curtain ผ้าม่าน curtain ไม่ใช่ certain นะฮะอันนั้นคนละตัวกัน curve ก็แปลว่ามันเป็นสิ่งที่โค้งทำให้โค้ง เวลาเติม d dog ก็แปลว่ามันซึ่งมันโค้งนะฮะ ไม่ตรง ต่อไปค่ะ custom ก็แปลว่าธรรมเนียม ธรรมเนียมปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าบางทีไปเจอเป็นหน่วยงาน custom เติม s ก็จะแปลว่าศุลกากรได้ ต่อไปค่ะ customer customer ก็แปลว่า ลูกค้า คำนี้เป็นศัพท์แบบต้องได้นะฮะ customer เราจะแบบใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเนี่ยต้องได้ฮะเผื่อเราติดต่อกับ customer คือลูกค้านั่นเอง ต่อไปค่ะคำว่า cut แปลว่าตัด อันนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะจ๊ะหญิงจ๋า ต่อไปค่ะ cycle ก็แปลว่าวงกลมนะ เป็นนามก็ได้ verb ก็ได้ขีดวงกลม dad แปลว่าพ่อนี่ไม่ได้ร้องไห้นะฮะ ไม่ได้ไม่เอาร้องไห้ใส่เธอเลยนะคำว่า dad คือพ่อเยง เป็นศัพท์นะ ศัพท์ที่แบบเรียกลำลองของคำว่า father ที่แปลว่าพ่อนะ ต่อไปค่ะ ขยาย verb ก็ได้ขยายนามก็ได้ค่ะคำว่า daily แปลว่าประจำวันค่ะ ประจำวันค่ะ ต่อไปค่ะนะไม่ damage นะฮะออกเสียงว่า damage นะเป็นนามก็แปลว่าค่าเสียหาย หรือการทำให้เสียหายก็ได้ค่าเสียหาย หรือการทำให้เสียหายเป็น verb แปลว่าทำให้เสียหายค่ะ damage ก็แปลว่าทำลายทำให้เสียหาย อะไรประมาณอย่างนี้ แต่ไม่ใช้กับคนนะ ส่วนใหญ่จะใช้กับตึกรามบ้านช่อง หรือแบบพายุทำลาย เธอทำลายข้าวของเนี่ย damage แต่ไม่ทำลายคนนะ ต่อไปค่ะ dance หญิง dance dancer dancing นี่ครูข้ามเลยครับ Woo wanna dance wanna dance with us เนี่ยเต้นกับเราไหมเต้นเนาะเต้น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  ต่อไปคำนี้ไม่ danger นะฮะ เธอมาออกเสียงว่า danger danger แปลว่าอันตรายเป็นนาม เพราะฉะนั้นเราเรียนแล้วค่ะ ลงท้ายที่ ous ใช่ไหมฮะ ลงท้าย sorry ลงท้ายที่ ous นะฮะ ก็จะเป็น adjective นะ dangerous ก็แปลว่าอันตราย อันตราย เอาไว้ขยายคำนามอย่างเงี้ย ต่อไปค่ะคำว่า dark ก็แปลว่ามืดไม่มีอะไรมากนะฮะคำต่อไปค่ะ data แปลว่าข้อมูลไม่ data นะฮะ ออกเสียงว่า data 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 แปลว่าข้อมูลคำต่อไปค่ะ ไม่รู้ทุกคนมีกันหรือยังนะฮะคำว่า date ก็แปลว่าวันที่การเดทหรือเป็น verb ก็ date นัดกันนั่นเองว้ายตายแล้วมีหรือยังจ้าครูก็ไม่มีเนาะต่อไปค่ะคำว่า daughter ก็คือลูกสาวไม่มีอะไรยาก day วันจ้าคำต่อไปเสียงสั้นนิดนึงฮะ dead dead ก็แปลว่าตาย เธอเป็น adjective นะฮะแบบหมดลมหายใจตายไม่มีชีวิต deal ก็แปลว่าตกแบบเขาเรียกไงรับมือนะ รับมือ ค้าขายตกลง ข้อตกลงอะไรประมาณนี้นะคะคำว่า deal deal ต่อไปค่ะคำว่า dear dear ก็อาจจะแปลว่าที่รักนะฮะที่รัก หรือถ้าเป็นคำอุทานก็จะแบบตายละ เอาแล้วไง ตายแล้วไง oh dear อย่างเงี้ยไม่ได้แปลว่าที่รักนะเจหญิง oh dear แบบตายแล้วเมื่อตายละนะ ต่อไปค่ะลงท้ายที่ th ก็เป็นคำนามเนาะเมื่อกี้คำว่า dead แปลว่าตายถูกใช่ไหมครับอันนี้ death ก็คือความตายความตายนั่นแบบสมุด Death Note ไงฮะนะ ความตาย